สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เมกะบางนานะคะ เพื่อที่สิเล่นอ่าที่ Harbor Land คือเก่านะคะ นางก็ขอแม่ลงมานะคะ เล่นโรลเลอร์สเก็ตข้างล่างนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเลือกใส่รองเท้านะคะ แล้วก็เอารองเท้าที่ถอดไว้วางไว้ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อบ่เป็นการกีดขวางทางย่างนะคะ หลังจากที่วัดรองเท้าแล้วนางก็ได้อ่าอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นมีรองเท้ามีสนับแขนสนับขานะ ตากล้องก็ซอยถือกล้องค่ะพี่น้อง <laughs> ถือกล้องก็บ่เป็นค่ะพี่น้องหมุนซ้ายหมุนขวาเทิงจ่มค่ะพี่น้องก็เลยปิดเสียงไว้บัดนี้แมวก็ซอยลูกใส่รองเท้านะคะแล้วก็อั่นแรกๆนางก็สิบ่กล้าเข้าไปนะคะแมวแมวก็ต้องได้เข้าไปนำนะคะใจหนึ่งก็เกรงใจไอ้คนทำงานอยู่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราไปวุ่นวายในส่วนของเขานะคะแต่ลูกมันก็อยากให้เข้าไปนำเนาะก็จำเป็นเนาะค่ะพี่น้องแมวก็เลยได้ซอยใส่รองเท้าให้ลูกนะคะที่เหลือก็เป็นอ่าหน้าที่ของพี่เขาซอยใส่นะคะพี่น้อง อันนี้มื้อนี้ที่อลิซาเข้าไปนี่บ่มีคนเลยค่ะ มีแค่อลิซาผู้เดียวนะคะก็เป็นอ่าลานสเก็ตส่วนตัวไปเลยนะคะพี่น้องมือกล้องก็ส่ายสั่นซ้ายสั่นขวาค่ะพี่น้องแงกซ้ายแงกขวาอยู่จับกล้องบ่เป็นนะคะขอโทษขออภัยเด้อค่ะอันนี้ก็กำลังสิใส่สนับแขนสนับขานะคะใส่รองเท้าแล้วก็อ่าใส่ safe เพื่อ safety นะคะใส่หมวกกันน็อกใส่ข้อมือข้อแขนข้อขาทุกอย่างนะคะพี่น้องเพราะว่าการเล่นนี่ก็ต้องอยู่ในความปลอดภัยของการดูแลของพ่อแม่นำนะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าปล่อยให้ลูกเล่นเลยมันก็อันตรายสามารถสิล้มแล้วหัวฟาดพื้นได้นะคะเพื่อความปลอดภัยต้องใส่ safety ทุกอย่างนะคะพี่น้องจั่งปล่อยให้ลูกลงเล่นได้นะเพราะว่าลานนี้อ่าบ่มีคนเล่นนะคะพี่น้องตอนที่อลิซาเลิกเล่นก็มีคนใหญ่สามสี่คนมาหัดนะคะพี่น้องกำลังมาหัดมีไอ้สตาฟคอยแนะนำการเล่นนะคะพี่น้องเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่สิเล่นยากอยู่ค่ะพี่น้องถ้าบ่มีพื้นฐานหรือบ่ได้ไปเล่นบ่อยๆจั่งซี้ก็ค่อนข้างที่สิเล่นยากอยู่ค่ะสำหรับโรลเลอร์สเก็ตนะคะสำหรับอลิซานี่ก็คือล้มไปหลายรอบแล้วเจ็บไปหลายรอบแล้วค่ะกว่าสิเป็นขนาดนี้นะคะแต่ปานนั้นก็บ่ทันได้เก่งอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าให้เล่นดู๋ดู๋ให้หัดดู๋ดู๋ก็สิเก่งไปเองนะคะสำหรับเด็กน้อยที่ต้องการอยากเล่นนะคะพี่น้องก็หาลานที่มันโล่งๆแหน่ปลอดภัยแหน่นะคะบ่บ่บ่ slope ก็สามารถสิเล่นได้เพื่อความปลอดภัยนะอันพื้นที่บ่เหมาะก็บ่ควรสิเล่นนะคะพี่น้องเพราะว่ามันอันตรายนะคะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ลุยเต็มที่ได้เลยค่ะพี่น้องแต่ก็อดเหลือโตนลูกบ่ได้นะคะวนอยู่ผู้เดียวแต่แนวแต่แนวผู้เดียวนะคะไปเลยค่ะ ผู้เชียร์และท่านผู้ชมมีหลายหลายค่ะ พี่น้องตั้งสามล้านคนนะคะ ก็คือป๊าป๊ากับมาม่ากับพี่ชายนั่นเองนะคะสามท่านนะคะ ไม่ใช่สามล้านคนนะคะ เชียร์กันสุดฤทธิ์เลยค่ะ เพื่อบ่ให้น้องเหงานะคะ พี่น้องน้องก็วนโดยความชอบของนางนะคะ พี่น้องนางก็เลยบ่ค่อยงึดว่ามีมีคนหรือบ่มีนะคะ พี่น้อง แต่ถ้ามีคนเล่นนำมันก็สิม่วนไปอีกนะคะ พี่น้องเฮาก็สิบ่ได้อ่าต้องมาคอยหยอกลูกตลอดเวลานะคะ พี่น้องถ้านางมีหมู่นางก็สิเพลินนะคะบัดนี้เล่นอยู่ผู้เดียวนะคะ พี่น้องนางเมื่อยแต่ว่าแฮ่งนางบ่ยอมหยุดค่ะพี่น้องโดยความชอบของนางนั่นเองนะคะ พี่น้อง
แล้ววนตรงนี้ต่อตรงนู้นต่อ หน้าเลย
นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าการทำงานเมืองนอกมันเหนื่อยมันล้ามันเมื่อยนะคะ พี่น้องก็ต้องพัก เอาแรงนิดหนึ่งเติมพลังกายพลังใจนะคะ พี่น้องช่วงพัก holiday ของลูกลูกก็เรียนหนังสือมาทั้งเทอมแล้วก็ต้องมีวันหยุดนะคะก็ใช้ชีวิตวันหยุดให้มันคุ้มค่านะคะ พี่น้องเพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ไปสู่งานสู่การภาระหน้าที่เมืองนอกต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนนะคะ เหนื่อยยากแค่ไหนช่วง holiday ก็เก็บกอบโกยให้เต็มที่มีความสุขซุผู้ซุคนจ้า